ไปทุกท่านนะครับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ขอบคุณกำลังใจวันนี้นะครับผมจาก
สุดท้ายบนเวทีตรงนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่น้ำหวานระยองนะครับ อันนี้พี่ใหญ่พหุรัตน์นะครับผม ร้านขายผ้าประจำที่แบงค์ไปซื้อนะครับผมฝากมาให้น้องอุ๋งอิงด้วย แล้วก็ให้แบงค์ร้อยด้วยนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผม เดี๋ยวลงไปเปลี่ยนชุดกัน ปิดสวิตช์แน่
ไม่ปิด
พี่ลืมใส่ขน พี่ลืมใส่ขน ไม่ทักเลย
เอาเห็นแบบเห็น โอ๊ยไม่ผิดหรอก หล่อนไม่ได้สวยขนาดนั้น
เอา แรงอ่ะ ฮะ
ฮะ
โอ้โหใส่กล่องครับ
ปวดฉี่ ที่ว่าที่นอก พอแล้วมั้งเนี่ย
ท้องที่บ่ได้ว่าเหี่ยวดิ
อิสตี้
แฮร์รี่
ไม่เอา
เสียงบ่มีเลย
เจ็บหัว
ยาวมาก
เป็นยังคือเจ็บ
ร้านบ้านพี่โบ๊ท
มองหาใครก็ไม่รู้
ใครถึงเจ็บ
พี่อยากไปด้วย
สุพรรณ แต่มึงขึ้นลัง
ไม่ขึ้นลังไม่ได้มีปัญหานี่จะไปซักผ้า จะไป
ซักผ้าอุ้ยมึงจะเอาของขึ้นไปยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จะไปซักผ้านั่นแหละแต่กะว่าจะไปถึงใช่ป่ะ
เออ
แล้วไปเอารถมาแล้วก็มารับ น้องไปซักผ้า
อ๋อ ก็ไปบ้านอีโบสสิ
โอ้โหยอีโบสอยู่สามชุก
แล้วหล่อนล่ะ
เมือง
ก็ห่างกันไม่กี่โล
มอไซค์
ทำไมอ่ะ
ชิคถ้าขับชิวๆอะแบบว่าไม่ได้ทำอะไรอะไม่เป็นไร
ชิค
แต่ถ้ารีบไปรีบมาอย่างเงี้ยไม่ไหว อยากไปหามันอยู่ อยากกินมะม่วงด้วยแหละ อยากไป หามันด้วยแหละ
มาซื้อหมูกระทะรอซะแล้วอ่ะ หมูกระทะร้านที่ว่า น้ำจิ้มมันเป็นเต้าหู้ยี้อ่ะ เธอรู้จักปะ ใช่
กูอยากกินอ่ะ
เหมือนจะพูดอยู่แต่จำชื่อไม่ได้
มันมีร้านเดียวอยู่ข้างโลตัส อยู่ข้างโลตัส
เออข้างโลตัสใช่
อร่อยมากเลยนะฉันชอบมาก แล้วมันรู้ด้วยนะ มันรู้ด้วยว่าฉันชอบ มาซื้อรอแล้วอะ
กี่โมง
กี่โมงคือ
กี่โมง
หมายถึง
กินกี่โมง
ไปถึงค่ะ
ป้าโท
ไอ้ปะนี่จะกินของ
ไม่มีการแบบว่ารอตื่น เพราะว่ารอตื่นคือไม่ได้กิน
กว่าแม่จะไปซักผ้ากว่าแม่จะไปแม่ไม่ได้ซักไอ้นี่นะแม่ซักชุดเต้นด้วยนะ
กว่าสองแม่เขาจะตื่น
แม่ไหน
สองแม่เขานะ
อ๋อเหรอ
กูไม่มีโอกาสได้กินถ้ารอมันตื่น
ไม่ถ้ากินสาย
ถ้ารออีบีกับอีแบมตื่นคือกูไม่มีโอกาสได้กิน
ถ้ากินสายอ่ะนี่ยังพอแบบว่า
สายไหน
ตามได้อยู่
สายนอนไหม
สายนั่นแหละก็นั่นไง
สายเขานอนกันแล้วมึงทำอะไร
ประเด็น แล้วคือประเด็นนี้นี่จะไปถึงกี่โมงก็ไม่รู้ อะไรจะเสียอีก
ไม่อร่อย
96 โลเอง
ร้านเดิมนะใช่ไหม
อะไรจะเสียอีก
ไม่เสียเสียก็ต้องไปแค่นั้นแหละ
ทุเรศ แบงค์ร้อยอะไร
ถามตีว่าอะไรจะเสียอีก
หมูกระทะวันนี้ที่มันซื้อรอคืออร่อยสุด ดอนคาจะไปกินหมูกระทะเลยไปกินอะไรเอาดีๆพักบ้างลูก
จะอร่อยอะไรก็แล้วแต่
ให้มันหายไข้หายป่วยก่อนเนาะ ชีวิตเราต้องใช้อีกเยอะ
คนเราถ้ามันฉลาดมันจะคิดได้ไง
พี่แบงค์เอายัง
บทจะตายมาเขาไม่มานั่งกลัวมึงนะ
ไม่ใช่ว่าในหัวจะมีเรื่องคุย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 
ว้าย
โอ้ยตายแล้วแม่ แม่
ว้าย
ไม่ได้คิดว่า
ใจเย็นเดี๋ยว
อ่ะเยอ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 ะอ่ะ
แม่ใจเย็นใจเย็นมีกล้อง
โอ้ยขอโทษ
โอ้ย
แม่ใจเย็นแม่ติดเหลืองนะเนี่ย
ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นรถส่วนตัวทันไหมขึ้นรถบัสทันไหมเปล่า
แรงอ่ะ
อันนี้เราพูดถึงใครหรอ อย่าตก
3 ปี
กูบอกเลยว่ามึงไม่ต้องกระโดด
เดี๋ยวไปเจอกันที่รถ
มึง
พี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง แล้วนะครับ ผมเสร็จงานแล้วนะครับ ผมเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมนอนมากนะครับเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ เซาเมื่อยพักผ่อนเลยนะครับ ผมฟ้าวตื่นฟ้าวไปซื้อของฟ้าว มางานนะครับ ผมแล้วก็เฮ็ดงานต่อจนแล้วนะครับ ผม ก็ต้องมอบหมายให้ผู้จัดการฮาร์ดบีทนะครับ ผม ในการ พาเราไปฮอดหม้องถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยบ่บุ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะ ปอกกี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ผมแต่ว่าผ่านพ้นไปด้วยการที่หมดแรงแบบว่า หมดแรงหลายเลยนะครับ ผม ในส่วนของการทำงานมื้อนี้นะครับ ผมเพราะว่าเทิงอากาศร้อนเนี่ยกับบัดนี้นะครับ ผมวันนี้อากาศอบอ้าวมากนะครับ ผมตอนแรกนึกว่าฝนจะตกด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ได้ตกนะครับ ผม ร้อนแล้วร้อนอีกนั่งอยู่ซื่อๆก็ร้อนนะครับ ผมมื้อนี้
อีก 600 เมตร
แล้วก็
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 33
ขอขอบคุณนะครับ ผมกำลังใจนะครับผมจากทุกคนเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น แม่ฮักของแมงรอยเองนะครับ ผมที่คอย support แบงมาตลอดนะครับ ผมแม่ปวีนานะครับ แล้วก็ พี่น้ำหวาน พี่น้ำหวานระยองนะครับ ผมจริงๆพี่น้ำหวานให้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ผมแต่ว่าแบงค์ทำไม่ทันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้คือ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 33
เมื่อวานนี้คือทำมาลัยให้พี่หอม ทั้งหมดเลยนะครับ ผมใช้เวลาในการทำมาลัยให้พี่หอมหมดเลยก็เลยบ่ได้เฮ็ดของตัวเองเลยนะครับ ผมเลยก็ แล้วก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะครับผมร้านพี่ใหญ่นะครับผมที่เป็นร้านขายผ้าร้านซื้อผ้าประจำของแบงค์เองนะครับผมแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็น FC น้องตั้งนานแล้วแต่เพิ่นบ่รู้ว่าแบงค์น่ะเฮ็ดชุดให้น้องนะครับผมบัดนี้เพิ่นก็เลยไปเจอคลิปใน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 33 อีก 7 กิโลเมตร
YouTube นะครับผมก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าแบงค์ก็เป็นหมอลำแล้วก็เลยจื่อได้ว่า คนในคลิปคือแบงค์เองนะครับผมก็เลยถามกันเว้ากันมื้อนี้นะครับผมก็เลย ฝากมาลัยมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมแล้วก็แบงค์ร้อยก็ได้เฮ็ดไปให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้ให้บนเวทีนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่บ่ตรงกันอีหลีครับผมน้องขึ้นฉากหนึ่งผมขึ้นฉากสองจังซี้แหมครับผมช่วงเต้ยลาก็บ่ได้พ้อกันจังซี้นะครับผมยืนคนละฝั่งก็เลย ตัดสินใจว่าเอาไปให้น้องเอาไปให้แม่หน่อยไว้เลยนะครับผมเขาจะมีช่วงคล้องมาลัยของน้องของพ่อๆแม่ๆที่เอาออกไปคล้องอยู่นะครับผมก็อาจจะเอาไปช่วงนั้นนะครับผมก็เลยเอาไปให้ช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมที่ส่งมอบมาให้แบงค์ร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลายๆคอมเมนต์นะครับผมแบงค์ร้อยได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเข้าไปเบิ่งทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็อ่านแล้วก็พยายามแบบว่า พยายามที่จะเข้าไปอ่านตลอดนะครับผมเพราะว่าในหลายๆคอมเมนต์ที่แบบว่าเป็นคอมเมนต์กำลังใจจังซี้ก็เราก็มีแรงใจในการเฮ็ดงานต่อไปนะครับผมในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยนะครับผมผู้จัดการมื้อนี้เป็นจั่งใดก่อนหน้าบวมเซาไปแม่
กามบวมกับพี่น้อง
แต่ว่ามันสวยนะนี่ว่า
อุตส่าห์จะไปสุพรรณเนาะ
โอ้นี่เราจะได้ไปหาซื้อโกเอียติดไว้
ซื้อโกยยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่อย่าไปติด
เขาก็ยังรู้ว่าอ๋ออีนี่มันบ่สบายนี่ว่า
เขาจะว่ามันปวดแขวแล้ว
นั่นล่ะนี่ก็เขาเห็นว่าอีนี่ไม่สู้นาพี่ลูกบอกอีนี่
ยิ่งโป๊ะยิ่งติดยิ่งโป๊ะไม่ต้องติดติดทำไม
ล่ะ เขารู้ว่าโอ้อีนี่คนนี้ไม่สบายหน้าเขาเลยเป็นอย่างนี้ประมาณนี้
อุ้ยตลก พี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่สุพรรณบุรีมื้ออื่นเลยนะครับผมมื้อนี้ขอตัวอีหลีครับเพราะว่าหมดพลังงานไปเยอะมากจริงๆนะครับผมขอตัวนอนขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับผมจั่งใดก็มื้ออื่นถ้าเกิดว่าเวลาได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมจั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ